งานลอยครับ ใหญ่มากครับใหญ่มาก สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้เจอกับเหนือเมฆ Fishing Channel เช่นเคยนะครับ เช่นเคยนะฮะวันนี้ผมพาเพื่อนๆเดินทางเข้าบ่อเหมานะครับช่วงนี้ก็เชียงรายอากาศก็เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกันแล้วกันนะว่าวันนี้จะได้ตัวปลาหรือเปล่านะจะใช้เทคนิคไหนในการตกนะวันนี้เดินทางตอน 4:30 นะครับก็มุ่งหน้าสู่อำเภอแม่ลาวนะครับจังหวัดเชียงรายนะเดินทางกับโปรพี่หนานเช่นเคยนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับเมื่อคืนก็ฝนตกหนักนะแต่ตอนเช้ามาก็อากาศเริ่มเย็นนะไม่รู้อากาศเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ปลาจะกินหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันหน้างานแล้วกันนะครับนะลุยกัน มาครับผมตอนนี้มาถึงที่หมายแล้วนะครับโอ้โหนักตกปลาก็ มากันเต็มเลยนะครับ นะมากันเต็มเลย มาครับขนอุปกรณ์ ใกล้ๆนะใกล้ๆนะครับ เบอร์3นะวันนี้ตรงนี้เอง ลองดู เบอร์3
ข้าวกินพาราเข้ามาในสองเลยเด้อ
มาเซตอุปกรณ์ครับเดี๋ยว ยิงระยะไว้2ระยะนะ27กับ54นะเพราะว่ายิงได้อยู่นะตรงผมนี่มันจะกว้างนะ ก็เซตอุปกรณ์กันก่อนครับ54กับ54กับ27นะ เพราะว่าดูสภาพน้ำน่าจะลึก น้ำน่าจะลึก เซต2ระยะคันครับ มา27 54เซตอุปกรณ์เรียบร้อยครับ27 balance แตะ54ก็ balance แตะนะก็เซตไว้ก่อนเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะกินอย่างไรนะก็เซตไว้ก่อนเนาะผสมเหยื่อครับ ไฮเกรดปลารวมเหนือเมฆนะครึ่งกิโล หมดเลย บ่อเหมาก็ธรรมดาต้องถมหน่อย หัวเชื้อชิปเหนือเมฆสร้างกลิ่นที่แตกต่าง1กำมือ นะ ใช้ได้ทุกหมายนะครับตัวนี้ทุกหมาย แดงเหนือเมฆ ไป เร่งกินหน่อยเร่งกินหน่อยวันนี้บ่อไม่ได้กว้างนะครับบ่อประมาณ น่าจะประมาณเกือบงานหนึ่งไม่ถึงนะน่าประมาณครึ่งงานนะครับบ่อนะ ก็วันนี้25สายเบ็ดนะ เดี๋ยวผสมตัวนี้ก่อนเหยื่อหลักก่อนนะ ตีเป็นผงครับ ใช้เป็นเหยื่อหลักในการอ่อยนะ พักไว้ก่อนเนาะ ตัวปิดเกมวันนี้มี2ตัวนะครับเพราะว่าบ่อนี้มีตะเพียนด้วยนะมีตะเพียนกับปลานิลนะ ก็เดี๋ยวใช้เป็น ชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปก่อนเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งขนมปัง
หัวไผ่อยู่นี่นะครับเด้อ
ตัวนี้ก็ชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปก็ผสมน้ำใช้ได้เลยนะครับ ก็ตัวนี้นวดได้เลยนะครับ นวดได้เลยนะ ตัวเหยื่อก็จะ
เรื่องมันจะเจีย
สร้างใยขึ้นมานะ
แต่จะเจียฮะ
สร้างใยขึ้นมานะครับ ลักษณะแบบนี้นะ จะทำเป็นเหยื่อรูดก็ได้หรือปั้นเม็ดก็ได้นะ เดี๋ยวลุ้นกันลุ้นกัน
ศูนย์อาหารรักแล้วนี่เอาชุก
โอเคครับ2ตัว เริ่มแล้วนะครับ มา เริ่มจาก27ก่อนครับ ก็ชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปน้ำเมฆนะ หนึ่งขอ ก็ ก้อนใหญ่ๆหน่อยครับอ่อยก่อนเนาะ
สำหรับบ่อเหมานะครับก็2-3เหยื่อแรกนะครับก็ปั้นเหยื่ออ่อยไปเรื่อยๆก่อนนะครับเพื่อให้ปลามันรวมฝูงนะ
นี่ครับแต้มแรกมาแล้ว อันไหนไหนบอกตัวใหญ่วะตัวเล็กนิดเดียว
ไปเต้นนะ
แง้มตกคอพี่นาย
เอ้ยพี่นานว่าเขาเมาเนี่ยมันใจกันนี่
แล้ว ไหนแต้มแต้ม
แก้วนี่เมียผมเคยได้นะผมแก้วนะ
เตี้ยของปลาไปปามกัน กำลังข้ามน้ำลาวมาเนี่ยได้ดีนึง
นี่ ห้ามูนะห้ามูคำมาสุภาพห้ามูเดีย
แต่ จอนมันเยอะ เองก็ว่า
ใหญ่ก็
ดูตัวใหญ่ๆ
อ้าวเบอร์อีกแล้ว
เออคือตัวนี้ก็คือกัน
ใหญ่ระบักตรงนี้โอ้ยโอ้กินกันแพ้ไปกินกันปูนไป <laughs> หาเดี๋ยวเว้ยกินกับสองโอ้ยโทษทีโทษโอ้โทษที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  โทษทีโทษทีตัวนี้ใหญ่บ่ อีกาอีกาป่าเบอร์ ได้แล้วโอ้เข้าแล้วออกไปอยู่ ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับทุกท่าน นี่เหรอปะเบอร์ โอ้โห ได้ขำกันเนี่ยเอ้ย อยู่ไกลนะอ้าวใหญ่ ใหญ่มากครับตัวนี้ อายา เพื่อนตัวนี้ใหญ่ๆครับโลครึ่งน่าจะมีนะใหญ่ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ โอ้ โห ฮะ เออ หลุด ดีมันเป็นเนี่ย ดีอะเขาบัตัดเนี่ยออกป่ะทำอันบ่ได้อะตัวนี้นะ ใหญ่ ใหญ่มากครับใหญ่มาก ครับผม เยี่ยม หวานคุยมันแห้ง เออเฮ้ยเข้าข้างในออกอยู่ ไซส์ใหญ่ครับ ครับไซส์ใหญ่ครับ
ดีดมือดีหรือตา
ได้ขายแล้วครับได้ขายแล้วอันตัวน้อยนี่เนาะตัวใหญ่บ่เอาเนาะ
ตัวน้อยอะหมาตัวใหญ่หมาเอามัน
โอเค
กินน้ำเสียง
ครับ
โอ้
เดี๋ยวบอก
ตรงนั้นนะ
นี่ไหน
นี่เหรอได้แล้วนะ
ได้แล้วครับ เอา7ตัว โลปลายพวกกันเนี่ย7ตัว7ตัวร้อย
ปลาได้เดียวแล้ว
โอ้โห อ้าวครับผมขอบคุณครับนะมัน
เนี่ยเนาะ
งานลอยครับ กินใช่ไม่กิน ครับงานลอยครับงานลอย
เพื่อนนักลงป่า
ครับผมตอนนี้ก็ 2:30แล้วนะครับ ก็ว่าจะถอนสมอแล้วนะครับ เพราะว่าปลาเงียบทั้งบ่อนะ วันนี้กินจุดของผมเนี่ยกินตอน ชั่วโมงน้ำเดือดนะครับ แค่ชั่วโมงเดียวนะ ก็เทคนิควันนี้ก็ ใช้เป็นระยะ 27 กับ 54 นะ ก็ตกแบบ balance แตะทั้งคู่นะ กินแค่ชั่วโมงเดียวนะครับ สายๆก็มาเก็บเกมลอยนะครับ 54 ได้อีก 3-4 แต้มนะครับ ก็วันนี้ร่วมๆ ที่ได้นะ ก็อยู่ประมาณ 15 หางนะครับ ก็ได้เฉพาะช่วงเช้าชั่วโมงน้ำเดือดนะ ช่วงสายๆจนถึงบ่ายนะครับ ก็ เงียบทั้งบ่อนะ กินเฉพาะมุมนะครับ มุม 4 จุดนะ คนที่อยู่ตรงกลางก็ กินประปรายนะครับ ก็เดี๋ยวพามาดูผลงานวันนี้นะ ครับ นะ เป็นปลานิลนะครับไซส์โลครึ่งนะ ผมได้อยู่ไซส์โลครึ่งนะได้อยู่ประมาณ 5 แต้มนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นไซส์เล็กๆนะ ก็ขายไปรอบนึงแล้วนะครับ ก็วันนี้ค่าคัน 400 บาทนะ ผมขายไปรอบนึงได้มา 100 แล้วนะ ก็วันนี้เท่ากับ ค่าคัน 300 บาทนะครับ ก็คุ้มอยู่นะครับสำหรับบ่อเหมาวันนี้นะครับที่อำเภอแม่ลาวนะ ก็วันนี้ก็คงต้องลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเหนือเมฆ Fishing Channel ไว้ด้วยนะครับ ก็วันพรุ่งนี้ผมจะไปแข่งชิงหลิวที่บ่อตกปลาวิภูนะ ไว้เจอกันนะครับ วันนี้ต้องกลับไปจัดของเพื่อไปแข่งวันพรุ่งนี้นะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ